กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวภามี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็มาบ้าน โนนสันเนาะพี่น้องเนาะมานี่แหละพี่น้องเอ้ยแวะเวียนมาครั้งแรกพี่น้องเนาะบ้านน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยเฮาก็เห็นตั้งแต่ ในคลิปเนาะหลายๆอ้ายๆเพิ่นมาถ่ายพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องพามีก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพี่ ใจดีเพิ่นทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ จำนวน500 บาทพี่น้องเนาะมามอบให้น้องอ้อมเพิ่นว่าคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยคนขยันแบบ สู้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะโดยแบบเพิ่นก็ขยันสุดๆหั่นแหละพี่น้องเนาะน้องพามีก็ มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นที่อยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าเพิ่นไป ซอยเวียกซอยงานเนาะไปผสมปูนบ้านน้อง แต่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนซานของน้องอ้อมเพิ่นพี่น้องเนาะเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยในชีวิตเนาะที่ได้มา บ่ฮู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่เนาะ มากับแม่บุญมาอะไรก็ ไอจอนไอลาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อน้องอ้อม ครั้งแรกที่ได้มาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยทาง
ครั้งแรกบ่
อาจารย์
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
น้องพามีก็มาครั้งแรกเนาะ
ซื้อเนื้อมาฝากนาง
โดยขอบใจ
น้ำ เพิ่นว่าเพิ่นไปสาบเฮือนซอยสาวแต่เนาะ
<laughs>
โดย
ทางแม่น้องอ้อมหั่นนะน้องอ้อมก็ไปคือกันเนาะน้องอ้อม ไปซอย
โดย
เพิ่นจ้างบ่หรือว่าจังได
เพิ่นจ้างและ
โอ้โดย
วันเท่าใด
เพิ่นให้วัน50
วัน 50
วัน 50โอ
โดย
หรือว่าวัน 100 บาทเนาะน้องเนาะ
้ ทางอันน่ะสร้างที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนน้องแต่นั้นเนาะจ้างแม่น้องอ้อมแม่นบ่
มาตอนนี้จะไปนำกันแล้ว เพิ่นบ่มีคนหิวปูนให้
บ่มีคนหิ้วปูนให้ก็เลยว่าจ้างแม่เจ้า บ่
จ้างน้องนี่แหละ
จ้างน้องไปหิ้ว
โอ้จ้างน้องอ้อม
โดย
อ๋อเพิ่นให้วันละ100
<laughs> วันละ100 บาทเนาะ
ไปหิ้วปูนเนาะพี่น้องก็คือช่วงนี้น่ะเจ้าบ่ได้อันน่ะบ่ได้ไปเฮ็ดหยังแล้วแม่นบ่
โดย
เบิดแล้วบ่อ้อยช่วงนี้
สบายดีได้อล่ะ
โดยสบายดี หมดแล้ว
สบายดีเนาะทางสาวบุญเนาะ
<laughs>
โดยป้าสามมุมสามมุม
โดยสบายดีเด้อเนาะ
เบิดแล้วเนาะอ้อย
โดย
โดย
เอาฝั่งนั่นของไผซะนางโอ้
เขา เขาอันนั้นเขาตัดเอง
อ๋อตัดเองว่าซั่นซะเนาะ
เขาตัดเองเนาะ
อืมเขาเจ้าบ่ได้จ้างคนเนาะ
เขาเจ้าเมา
อื
ก่อน
มโดยโดยเขาเจ้าเหมาเบิดเลยเนาะ
โดย
อื
<laughs>
มพี่น้อง
โดยแม่เจ้าน่ะไปไสนางตอนนี้
ไปสาบเพื่อน
ไปสาบเฮือนโอ้
เพื่อนน้องแต่หั้นเด้
โอ้โดยโดยโดย
เออ แรกๆก็คิดว่าเพิ่นอันน่ะเพิ่นไปไสเนาะ
<laughs>
เราไปเฮ็ดเวียกอยู่หั้นพี่น้องเฮ็ดอันน่ะอยู่เรือนน้องแต่หั้นเนาะ
เพราะว่าเฮาก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็บ่ได้มาโดนพอสมควรแหล้วก็ได้พี่น้องแบบอ๋อได้เดือนหนึ่งแล้วมั้งบ่ได้มาเนาะ
แม่ แม่นแม่น
แม่นบ่จอน
เดือนกว่าแล้วจ้ะ
ข่อยมาครั้งแรกได้ข่อยบ่เคยมาจัก
แต่ ก็โดนเติบแหละ
ครั้งแรกคือกันพี่
เทื่อ
อ๋อสมมุติมาหาก็มาครั้งแรกบ่
น้องเอ้ย โดย
โดยมาครั้งแรก
โดย
อื
บัดนี้ก็อยากถามน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
ม โดยได้ถามเลย
โดยถามไหม
โดยเจ้ามีพี่น้องจักคนนาง
มีน้องสามคน
น้องสามคนเจ้าเป็นเอื้อยกกหมู่บ่ล่ะ
โดย
โดย
บัดครอบครัวของเจ้าพ่อเจ้าได้ซะนาง
พ่อถูกจับ
โอ้พ่อถูกจับ
โดย
โดยโดย โอ้แล้วก็อยู่กับแม่เนาะ
โดย
อยู่กับแม่กับน้อง ก็คือแต่ละมื้อก็เจ้าไปหาแบบเฮ็ดหยังนาง
บางทีก็ไปตัดอ้อยแต่ซุมื้อนี้มันเบิดบ่ตัดแล้วอ้อยจ้ะ
โอ้โดยโดยก็คือไปตัดอ้อยรับจ้างเนาะเพราะว่าบ่าวพามีก็เห็นในคลิปหลายๆคลิปมาถ่ายเพิ่นพี่น้อง
โดย
ก็คือน้องน้องนี่แบบ หาเงินเลี้ยงครอบครัวบ่นางแต่ละมื้อนี่
โดย
โอ้ บัดที่อยู่อาศัยนี่เป็นของเจ้าเองบ่ล่ะ
โดย
เป็นที่ของเจ้าเองเนาะ อันนี้ให้แม่นเฮือนเจ้าบ่ล่ะนี่นะ
โดย
โอ้เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เนาะ
เสาเพิ่นยังบ่ได้ตั้งเด้อันน่ะเสาเรือนใหม่
โดย
เห็นบ่อันที่ว่า
เห็นอยู่เนาะ
แม่นอันดินมันยังบ่นั่นปานใดติเนาะ
โดยแม่เพิ่นว่าสิตั้งเดือน
มันยังบ่แน่นเห็นบ่
6
เดือน 6 บ่
ตั้งเดือนหก
อ๋อ
ให้พ้นห้ามก่อนบ่
โดย
อื
เพื่อนไผแต่สิตั้งอยู่บ่
ม
สิเฮ็ดใหม่
มันคนในบ้านนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
อื
โดย
ม เพราะว่าถ้าตั้งตอนนี้มันก็ฝนยังบ่ตกพี่น้องดินมันยังบ่แน่นเนาะ เพิ่นหากะอันน่ะ
ขออนุญาตอีหล่าเพิ่นเนาะจะเห็นหน้าเด้อีหล่าคือ
โดย
เพิ่
บ่ปลด
เอา
นหากะ
หมวก
หมวกออกมาแน่นะ
อันน่ะบ่
โดยเอาหมวกออกแน่เนาะโดย
ดินน่ะหากะอันนั้นเนาะน้องอ้อมเนาะ
เพิ่นเป็นคนตาหักเนาะตาหักตาแพงได้พี่น้องเอ้ย
มา โดยเนาะ เพิ่นถือหมวกบัดนี้
เป็นคนน่าสงสารเนาะอาจารย์น้องอ้อมเพิ่น
โดย
แม่นๆๆ
อีหล่าอายุจักปีอีหล่ะ
13
อ๋อ
13อ้าว
น้องเจ้าเด้ค่ะ
อันนี้10 ปี นะคะ7 ปี
อ๋อ
7 ปี
โดยอีหล่า 13 ปี
โดย
ก็คือเด็กน้อย13ปีพี่น้องเนาะไปรับจ้างผสมปูนหิ้วขู่ปูนเนาะนางเนาะ
โดย
เจ้าก็ก่อเป็นบ่ละ
อ๋อ
โอ้มีแต่ผสม
บ่
อืม
ปูน
ซอยหิวปูนบ่
หิ้วปูนช่วยแม่
โดย
ผสมปูนก็เป็นเนาะน้อยๆนี่
โดย
โอ้เนาะ
อ๋อเก่งกันเลยเนาะ
ถือว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
นับถือเนาะอาจารย์แบบ
แม่นแหละ
บ้านเฮานี่แบบสิบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
แม่น
บ่ได้แล้ว
โดย
น้องผามีได้เคยเฮ็ดบ่อายุ13
ก็คือน้องนี่ก็
ปี
บ่เคยแม่ถูกก็ถูกแนวอื่น
อืม
โดย
นะแม่เนาะก็
ปะ ย้ายหม้องปะ
ไป
โดยบ่อนใด
มัน
มันแดดบ่
เนาะ
แบบว่ามันแบบแสงมันจะเป็นแนวใดเนาะ
โดยมันแดดเนาะ
โดยปะนางย่องอย่าย้ายไปนั่งบนอันนั้นก็ได้เนาะ
แจ้ง
<laughs> โดย
แจ้งทางนี้แจ้งอยู่ทาง
โอ้เอาไก่กินยังหานาง <laughs> ไล่เนี่ยเด้อเนาะ โอ้อันนี้ค่ะบ่อนนอนบ่ล่ะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อน
โดย
เอา <laughs> พวกเจ้านอนกันสามคนบ่ละสี่คนเนาะ
โดย
เดี๋ยวอาจารย์บ่อนเพิ่นนอนเนาะ
อืม
อ๋อ
ไปอยู่มุมนั้น
เพิ่นปลุกมาแต่โดนแล้วบ่ละนี่นะ
ตั้งแต่2 ปี
2 ปีพ่อเจ้าบ่เป็นคนปลุกนี่หั้นนะ
โดย
โอ้โดย
อยู่มุมนั้นก็ได้
เออแจ้งอยู่เนาะ
โอเค ย้ายที่ใหม่เนาะเพราะว่าอยู่บ่อนหั้นมันค่อนข้างสิแบบ
แดด
มืดพี่น้องเอ้ย แสงมันแบบมันตอบมาเด้เพราะว่าตะเวนมันลงไปทางนั้นแหละเนาะ
โดย
เออ
ช่วงนี้อ้อยมันหมดแล้วบ่ละจังบ่ได้ไปตัด
มันยังก็อยู่บนไก่บ่มีรถ
อ๋อ
ขี่ไปบ่ได้ไป
บ่มีรถบ่ในเฮือนเจ้านี่
โดยมีแต่รถถีบ
มีแต่รถถีบเนาะเพิ่นก็ไปไกลบ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
โดย
ไปตัดแต่ละมื้อหาได้เท่าไหร่นางวันวันเท่าไหร่
ไปไกลบ่ได้
เขาคันตัดอ้อยเขาก็จ้างมันละพันเดือน
โอ้มันละพัน
อ๋อ ขึ้นมัดละพันแล้วเนาะแต่กี้
ขึ้นแล้วเนาะนาง
โดย
มัดละ700เนาะนางเนาะ
โดย
อ๋อมัดละพันกีบแล้วพี่น้องถ้าแบบ ฮอด100มัดก็โอ้
ได้เท่าใดได้แสนหนึ่งบ่
ก็ได้100,000พอดี
โดย
อืมเนาะ
ก็คือแบบ ไร่นาที่ฐานางเฮ็ดอยู่บ่แต่ละปี
เฮ็ด
โอ
แต่มั้นบ่ได้หลาย
ได้ปีหนึ่งละจักสอบหั่นล่ะ
ปีละ20
โอ้
ปีละ20
ปีละ20สอบเนาะ
เฮ็ดนานี่ก็เอารถไถนี่บ่ไถล่ะ
บ่กุ้มกินดอกปีละ 20สอบ
โดย
โอ้ บ่กุ้มกินดอกเนาะ เมื่อบางเทื่อเจ้าหานั่นหานี่ขายก็ซื้อข้าวบ่นะ
โดย
ทุกมื้อนี่ก็ยังซื้อบ่ล่ะ
ซื้อไปก่อเรือน เดือแต่ก็เบิกเงินเทื่อหนึ่งก็มาซื้อข้าว
อ๋อ
อื
เนาะ
ม
ถือว่าอันนั้นพี่น้องเนาะก็เป็นตาสงสารน้องเพิ่นอยู่เนาะ
โดยโดย
เด็กน้อย13 ปีพี่น้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าอ้ายก็เห็นแต่ในคลิปน้องเอ๋ยเนาะขยันมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเนาะอาจารย์เนาะ
โดย
มาถามนี่แหละพี่น้องเอ๋ยความเป็นไปเป็นมาของเพิ่น ก็คือพ่อของน้องหาเพิ่นอันนั้นบ่ล่ะ
อืม
โดย
ถูกจับแม่นบ่
โอ้
อืม
ดนแล้วบ่
2 ปีแล้ว
2 ปี
โอ้โดยก็ได้ไปยามเพิ่นอยู่บ่เนาะ
ไปเทื่อเดียว
ไปเทื่อเดียวอื
โดย
ม โดยพี่น้อง อีกดนอยู่บ่เพิ่นจะได้ออกมา
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
เนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ซุมเพิ่นก็แบบ อยู่กันแบบ
โดดเดี่ยวเนาะ
แม่แล้วก็ น้องอ้อมแล้วก็มีน้องๆเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่นำกันปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง
ก็คือน้องเพิ่นนี่หาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
แม่นหาเลี้ยงครอบครัวกับแม่หั้นแหละเนาะทั้ง
โดย
โดย
แม่น้องอ้อมเพิ่นก็ขยันเนาะพี่น้องแบบว่า
โดย
คืออย่างเช่นแบบเด้เพิ่นก็ไปเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดอันน่ะ
เฮ็ดเฮือนวะ
เฮ็ดเฮือน
เฮ็ดเรือน
เฮือนน้องแต่
น้องแต่เนาะพี่น้องแบบว่า
แล้วก็เป็นว่าแม่เจ้า
เป็น
โอ้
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 โดยโดย
เรา
เก่ง
อันทางช่างเพิ่นก็จ้างไปเนาะ
โอ
โดย
จ้างไปชาหั้นนะ
้ จ้างไปซาให้รายวันบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่กับช่างน่ะให้ส่ำกัน
อื
โอ้ปันสำคัญ
ม จัก
โดย
อันน่ะจักมื้อแล้วเราไปเฮ็ดอยู่หั่น
ได้2-3 ทิศ
สอง
สองทิศแล้ว
สองสามทิศ
สองทิศสองทิศแหละเนาะ
อื ม
โดย
อืมทางแบบว่าน้องอ้อมนี่เพิ่นบ่มีหยังเฮ็ดเพิ่นก็เลยไปผสมปูนเนาะ
ไป
ผสม
เพิ่นน่ะ
ซอย
ปูนแล้วก็หิปูนได้วันละ50วันละ100เนาะพี่น้อง
ได้วัน 50 เนาะ
วันละ100บาทนี่ก็แบบก็ถือว่าหลายแล้วอยู่บ้านเราเนาะ
แม่นนะ
แม่น
วัน50,000กีบหั้นนะพี่น้อง
โดย
อืมได้เงินมานี่แบบซื้อข้าวแม่นบ่
โดย
โอ้
ซื้อข้าวเบิดเลยบ่นางได้แล้วก็แบ่งบ่
พี่น้อง
แบ่งไว้ซื้อกินนำ
โอ้
อืมแบ่งไว้ซื้อกินนำเนาะ
โดยโดย แล้วพวกน้องไปซื้อแถวใดแถวนี้มีห้านบ่แถวนี้นะ
เขามาซื้ออยู่ในบ้านพู้นแหละ
ย่างเข้าไปบ่ล่ะ
ขี่รถถีบ
โอ้ขี่รถถีบไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขี่รถถีบเข้าไปบ่ทันมีรถจักรเนาะ
โดย
รถจักรยังบ่มี
อ๋อรถจักรเพิ่นยังบ่มี
ว่างหั้นเนาะFC เนาะเพิ่นว่าอันน่ะช่วงเราเอารถไปมอบให้ครอบครัวสาวนุชนั่นแหละพี่น้อง
โดย
FC เพิ่นก็เดามาอันน่ะหลายท่านเนาะว่า
<laughs>
สิเป็นครอบครัวน้องอ้อม บ่น้องอ้อมก็น้องอุทัยอิหยังประมาณนี้
โอ
โอ้
นะช่วงนั้น้น่ะเนาะ
โดยโดย
ตอนที่ว่าอาจารย์ไปมอบบ่
แต่ว่าเพิ่นก็เดามาบ่ถูกจักคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย้
โอ
เราก็อยากให้น้องอ้อมได้อยู่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
ทางรถมอไซค์พี่น้องเอ้ย อยากให้เพิ่นมีขี่ให้
แม่นเนาะ
สะดวกสบายขึ้นเนาะ
ก็
โดย
เวลา
โดย
เป็นตาสงสาร
ไปซื้อ
พอได้ไปหันไปนี่เนาะ
เพิ่น
แม่นแม่นเวลาไปซื้อแนวอยู่แนวกินก็
โดย
สิสะดวกสบายเนาะ
โดย
โดย
อืมรถเฮา
ถ้าได้รถมาในขี่เป็นบ่เนาะ
เป็นอยู่แต่ว่าบ่กล้า
เป็นอยู่
บ่กล้าเนาะเพราะ
อืม
อืม
ว่าเฮายังบ่เคยได้เนาะ
แม่น
อายุก็ยังน้อย
อายุก็ยัง
แม่น
บ่หลายเนาะถ้า17
โดย
18ขึ้นไปแล้วแบบใจก็สิกล้าขึ้นนะพี่น้องเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นนี่ก็แบบก็อยากได้ทางอยากได้ก็ได้เนาะ
แม่น
อยากได้อะเนาะ
แม่น่าสิขี่เป็นเนาะ แม่เจ้าขี่เป็นอยู่บ่รถจักร
โดย เป็น
อ๋อ
อืม
โดย
พี่น้องเอ้ย
บัดทางหลังเจ้านี่มาปกยังไว้สละ
ก่อปูน
สอปูนโอ
อื ม้ปูน
เสานี่คือผู้ใหญ่ทางไผมาช่วยเนาะ
ทางบ่เตียง
ทางบ่อเตียง
บ่
อืมทางบ่เตียงฮู้ข่าวอยู่บ่อันน่ะบ่เตียงฮู้อยู่บ่
รู้
ฮู้แล้วบ่
อื
โดย
ม
ส่งกำลังใจให้อ้ายเตียงแหน่
โดยสู้ๆเด้ออ้าย
โดย
เออ
เตียง
โดยจะ
โดย
สู้ๆเนาะทางบ่เตียงก็ได้เนาะน้องเพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะ
โดย
เดี๋ยวอันน่ะอีกบ่โดนเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาแล้ว
โดย
ทางบ่เตียงก็ได้เนาะซุมเฮาก็มีแต่ส่งกำลังใจให้เ
โดย แม่นแม่น
แม่น
พิ่นเนาะให้เพิ่นสู้ๆแล้วก็
โดย
ทางครอบครัวผู้อันน่ะสูญเสียพร้อมเนาะ
แม่น
ก็
โดย
เป็นกำลังใจให้ซุมเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย
ทางน้องอ้อมเพิ่นก็นี่ก็ส่งกำลังใจให้บ่าวเตียงซุมเฮาก็เบิดสุผู้สุคนแหละเนาะ
แม่น
โดย
เป็น
แม่น
เป็นกำลังใจทั้งเบาเตียงเพิ่นเนาะสู้ๆเนาะบ่มีไผอยากให้เกิด
กำลังใจให้ แม่น แม่นแม่นแม่น
แม่น
เนาะ
แม่นแหละ
สู้ๆต่อ
มันเป็น
อุบัติเหตุมันเกิด
ไป
อุบัติเหตุ
ได้
แม่น
โดย
ตลอดเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
อ่า ทางเจ้าสิมอบเงินบ่มื้อนี้
โดยกะอายมาเมื่อนี้ล่ะเอ้ยเนาะกะบ่เคย
อื มโดย
โดย
มาพี่น้องเอ้ยกะครั้งแรก
บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
โดย
โดย
แต่หากมีแนวมอบ
ก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็หลายท่านเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าให้ไปเยี่ยมยามครอบครัวน้องอ้อมในเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นคนขยันน้องเอ้ยเนาะ
อื
โดย
กะสุดท้ายนี่อ้ายก็อยากบอกน้องว่าให้เฮานะเฮ็ดหน้าที่นี้เด้อน้องเด้อให้เป็น
มโดยโดย
โดย
คนขยันแบบนี้ตลอดไปล่ะเอ้ยเนาะ
โดย
จึงมีคนฮักคนแพงเฮาเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็
แม่น แม่นแล้ว
เพิ่นแบบนับถือหั้นนะอ้ายเนาะ
อา แม่นเพิ่นก็อีต้นสงสาร
แม่น
โดยคนขยัน
เนาะ
โดย
คนขยันแบบว่าเ
เนาะ โดย
อ้ายก็
พิ่นก็อยากสนับสนุนว่าซั่นซะเนาะ
โดยแม่นแม่น
โดย
อืม
อ่ะอ้ายก็
ทางน้องนี่ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ500 บาทพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็ฝากมาตั้งแต
มื้อนี้บ่ได้ไปพักเรียนบ่
่ดนๆเลยเนาะ ก็บ่ได้มี
โดย
อ๋อ
เวลามาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มันไกลแน่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
เอาล่ะอะ
บ่เป็นหยัง
โดย
นะ
โดย
ทางน้องมี
โดย
โดย
เพิ่นก็มอบเงินให้
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
<laughs> เพิ่นก็ฝากมา
น้องอ้อมเนาะ
ฝากมา
500 บาทเนาะ
อืมเพิ่นก็ประสงค์ออกนามอยู่บ่
โดยกะ
อืม
สุดท้ายนี้ก็ฝากให้น้องอ้อมเนาะขอบบุญขอบคุณทางพี่ตีเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละ
โดย โอ้โดย
ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นละในนี่แหละเนาะโดย
อะขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดยขอบ คุณพี่ตีอยู่ทางฝั่งไทยหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้แต่มีความสุขตลอดปีตลอดไปเด้อสา
สาธุเนาะโอ
โดย
โด้ยน้องก็คือกันเด้อล่ะเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็อวยพรให้ เนาะ โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งก็ขอให้เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปล่ะเอ้ยเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
โดย ก็ขอให้สมเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือเฮาเข้ามาน้องเอ้ย
สู้ๆเนาะ
แม่นแม่นๆๆ
เนาะโดยถ้าว่าเฮาเป็นคนหูผู้ดีน้องเอ้ยอยู่ไสเฮาก็อยู่รอดเนาะโดย
แม่ น
<laughs> กับประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อา โดยก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่
โดย
โดยโดย
น้อง จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นเนาะทางพี่ตีทาง
โดยโดย
โดยเอานำมาให้น้อง
ประเทศไทยเพิ่นหลายๆเนาะที่ ช่วยน้องอ้อมเพิ่นมาเนาะทางน้องพามีเพิ่นก็
โดยโดย
เป็นสะพานบุญให้เนาะน้องเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่ะโอเคละอ่ะ
โดย อ่า
ขอโตเมื่อก่อนเด้อสบายด
ไปบัดนี้ก็สิขอตัวลาเมือแล้วเด้ออ้าวสบายด
ีโดยโดย
สบายดีี
เนาะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเราได้มอบเงินให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นอิฐบล็อกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่น ที่ ทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นไอเตียงเอ้ยบุญเนาะน้องพามีก็เห็นตั้งแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ย มาถ่ายเพิ่นเนาะ โดย มื้อนี้ก็น้องพามีก็ได้มีโอกาสพี่น้องเนาะเข้ามาพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งโอ้เฮือนซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไก่บ่นอนอันนี้คือว่ามีแต่ บ่มีให้บ่เนาะเฮือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานของน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่3-4 คน แม่เพิ่นแล้วก็น้องเพิ่น2-3 คนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อันนี้ก็จะเป็นเสาบ้านเสาเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมีผู้ใหญ่ซื้อให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็สิปลูกเฮือนพี่น้องเอ้ยสร้างบ้านทางหน้าเฮานี่แหละ ถือว่าชีวิตน้องก็สุดๆเนาะพี่น้องเนาะหาเป็นเสาหลักของบ้านพี่น้องเอ้ยหาเงินกับแม่เลี้ยงน้องเนาะเฮือนซ่านก็คือเฮาเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ลำบากเนาะก็เป็นคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะอายุ13 ปีไปรับจ้างหิ้วขุปูนพี่น้องเอ้ยคนผสมปูนซอยแม่เนาะพี่น้องก็ถือว่าชื่นชมเพิ่นเป็นเด็กดีและเด็กขยันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจากคลิปนี้พี่น้องน้องพามีก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่ตีวิศวะไทยเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้น้องอ้อมพี่น้องเอ้ย500 บาทเนาะตั้งแต่ดนๆแหละน้องพามีก็บ่ได้มีโอกาสมาเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นเคสใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนที่เขามาหับชมคลิปน้องพามีตั้งแต่ต้นจนจบแล้วบ่กดข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องพามีขอตัวลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง